เห็ดละโงกกำพร้าพี่น้อง ดอกเดียว สวัสดีจ้าพี่น้องกับมื้อนี้สาวอีสานพาเลาะสาวหล่ากับพามาเลาะป่าเห็ดตามเคยนะคะ ป่าเห็ดตามเคยนะมื้อนี้วันที่สามสิบเอ็ดวันที่สามสิบเอ็ดนะคะ ก็พุ่นฮอยคนเคลียร์คนหลายก็เห็ดพี่น้อง เห็ดมันก็เกิดบ่ทันนั่นแหล้วตอนนี้ก็ย่างนะคะย่างเป็นกิโลแล้วบ่คันได้พ้อเห็ดจักดอกอยู่ เห็ดมันสิวายแล้วเนาะค่ะ เห็ดสิวายแล้วก็มื้อนี้จักสิได้บ่ได้นะคะก็มาลุ้นกันนะคะ ว่าจะได้เห็ดอีหยังแน่เนาะเพิ่นพาเคลียร์เฮาก็เคลียร์นะคะก็จักเพิ่นพาเคลียร์เห็ดอีหยัง
เขากำเหลือมันกับเขาแล้ว
อ๋อได้เบิ่งแหน่
นั่น
อ๋อเกะนี่มันอันนี้แหละเนาะ
อืมกับเขาแล้ว
ไป คนหลายก็เห็ด
หลาย
จ้า
คนบ่หลายดอกเฮ็ด
อัปเดตค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้ซ้ำนี่แหละนะคะ อ่า ได้บ่หลายเนาะเพราะมันบ่ายแล้วเนาะก็ตอนนี้ก็สวยแล้วเนาะก็กลับบ้านกลับช่องกินข้าวนะคะก็ขอกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะก็ปีใหม่ฟ้าใหม่ก็เพื่อได้ไปเก็บให้พี่น้องเบิ่งอีกนะคะก็ฝากกดไลค์กดติดตามนำเด้อสวัสดีจ้า